สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้ก็พามาชมบอนสีสวยๆกันนะคะ แล้วก็มีไม้มาแบ่งหลากหลายพันธุ์เลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ สวนสานิตบอนสีไว้ก่อนได้เลยนะคะ สามารถโทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ เบอร์นี้ก็สามารถโทรได้แล้วก็เพิ่มเพื่อนไลน์ได้นะคะ สามารถสั่งซื้อแบบเก็บเงินปลายทางหรือว่าแบบโอนก็ได้นะคะ เอาที่สะดวกได้เลยนะคะ เพราะว่าสองช่องทางนี้นะคะจะมีค่าจัดส่งเท่ากันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้พาไปชมกันเลยนะคะ นี่ที่เห็นอันนี้จะเป็นไก่นะคะ อันนี้คือไก่มเหสวน นี่อันนี้พญาพันวางนะคะพญาพันวาง ก็ขาวๆก็จะเป็นหักดานม่านนางพิมพ์วันนี้มีมาแบ่งทั้งหมดเลยนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ อันนี้ก็มาเป็นกอเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ อันนี้เป็น คือถ้านำโชคแผงก็จะแผงเป็นกำแพงแสนนะคะ แต่จากที่ดูอันนี้ยังเป็นนำโชคอยู่นะคะ ก็เป็นกอมาเลย ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เม็ดทีๆค่ะแต่จะเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ อันนี้เป็นขุนเพ่งนะคะ เป็นกอเลย มีหน่อแล้วนะคะ แล้วก็กัดสีแล้ว ต้นนี้นะคะขออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะสำหรับขุนเพ่งนะคะ สีสวยมากแล้วอันนี้ทำกอสวยมากเลยนะคะ นี่เป็นเทพเทวาค่ะ แบบป้ายด้วยนะคะ นี่ต้นโตๆเลย อันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ เทพเทวา อันนี้กระดูกดำพื้นแดงนะคะ สวยมาก อันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ก็จะเป็นสีออกเข้มๆหน่อยนะคะ ไม้กระดูกเส้นใบเขาจะชัดนะคะ อันนี้จะเป็นนางมัสซีนะคะ จะมีหูใต้ใบด้วย แล้วก็อยู่กับเทพธิดานะคะ เพิ่งแทงหน่อขึ้นมาเลย อันนี้เป็นไม้หัวนะคะ ขออยู่ที่ต้นนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไก่มเหสวนนะคะ ไก่อันนี้จะเป็นฟอร์มแบบว่ามีหลายต้นค่ะในกระถาง ต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ไก่มเหสวนจะกัดเป็นพื้นชมพูนะคะ พื้นชมพูเม็ดเขาจะถี่ขึ้นเรื่อยๆเลย นี้ใบยาวนะคะ รามสูรกัดสีแล้วนะคะ อันนี้ได้สองหน่อเลย ต้นนี้ขออยู่ที่เก้าสิบนะคะ รามสูร กัดสีสวยแล้วก็พวกใบยาวจะตกพุ่มดีนะคะ อันนี้จะเป็นบวรรัตนโกสินทร์นะคะ ไม้เก่าใบยาวค่ะบวรพื้นจะเป็นพื้นขาวนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะบวรรัตนโกสินทร์อันนี้เท้าจันทชนแผง อันนี้เป็นต้นเดี่ยวนะคะ ต้นเดี่ยวขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ใบจะออกผิวๆนะคะ เป็นเท้าจันทชนแผงค่ะ อันนี้เป็นทรัพย์เศรษฐีนะคะ ก็จะเป็นไม้หัวค่ะ ต้นโตๆเลย ต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบ ทรัพย์เศรษฐีนะคะ อันนี้ม่านนางพิมพ์นะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ต้นละ อ่าเก้าสิบบาทนะคะกัดสีแล้วนะคะเป็นไก่มเหสวนกับนางสวะหะนะคะนางสวะหะ นี่อันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาทนะคะสำหรับไก่มเหสวนกับนางสวะหะไก่มเหสวนเวลายิ่งโตนะคะกัดสีเป็นพื้นชมพูนะคะไก่สวรรค์นะคะไก่สวรรค์อันนี้ขออยู่ที่ต้นละเก้าสิบนะคะไก่สวรรค์กัดสีแล้วด้วยนะคะ นี่เลย พื้นเขียวกัดหน้ามาแล้วก็ใบผิวๆด้วยอันนี้ก็สวยค่ะเป็นหงหยกอยู่กับอันนี้หนูจำชื่อไม่ได้แต่เขามีชื่อด้วยนะคะเนี่ยใบสะโพกกว้างๆเลยกระถางนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะลายขึ้นเรียบร้อยอันนี้จะเป็นทองประกายแสดนะคะมีสาม สองหน่อสามสองหน่อค่ะในกระถางนี้ทองประกายแสดต้นนี้ขออยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทนะคะเขาจะเป็นออกถีแสดๆส้มๆเลยนะคะอันนี้บอนเก่าไม่มีชื่อนะคะต้นนี้ขออยู่ที่หกสิบนะคะ ไม้เก่าอันนี้ก็จะจุดทีตั้งแต่เด็กเลยอันนี้แหลมทองค่ะได้สองต้นนะคะแหลมทอง อันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะไม้ตามหานะคะแหลมทอง นะคะมานางพิมพ์ฟอร์มนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะก็จะมีสองหน่อด้วยกันค่ะกำลังกัดสีกันมาเลยนะคะ อันนี้เป็นหนุมานหักด่านนะคะหักด่านแล้วก็อยู่กับอันนี้เป็น ไม้เก่าไม่มีชื่ออีกหนึ่งต้นนะคะ กระถางก็จะใส่ไว้สองต้นเลยจะเห็นได้ว่ากัดสีเรียบร้อยเลยนะคะอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบ แพ็คคู่นะคะอันนี้พรมคีรีสีชมพูนะคะกับนางเกาสุริยาเป็นไม้โทนเขาเรียกโทนหวานทั้งคู่เลยนะคะอันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ วันนี้ก็ส่วนใหญ่เป็นแพ็คคู่หลายต้นเลยนะคะสามารถเลือกชมได้เลยนะคะสีสวยๆเลยอันนี้จะเป็นเมืองนครชุม กับไก่สมพงษ์นะคะ นี่คู่นี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเมืองนครชุมจะเป็นไม้ป้ายด้วยนะคะสุพรรณหงษ์นะคะต้นนี้ขออยู่ที่ แปดสิบนะคะ อันนี้เพชรคุ้มนะคะต้นนี้จะอยู่ที่เก้าสิบนะคะ สีมหาโพธิ์นะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบนะคะจะเป็นออกทรงใบโพเลยกัดสีชมพูอันนี้ก็จะเป็นไม้คอมแพคนะคะจัดอยู่ในตับพุทธประวัติค่ะอันนี้กวนอูนะคะนี่ต้นนี้นะคะขออยู่ที่ห้าสิบนะคะสำหรับกวนอูก็จะเป็นแดงใบยาวนะคะผิวสวยด้วยนะคะอันนี้จะเป็นไม้เก่าเลยนะคะอันนี้จะเป็นพราวนะคะพราวสองต้นคู่ค่ะกระถางนี้อันนี้ขออยู่ที่เก้าสิบนะคะพราวก็จะเป็นไม้ใบไทยนะคะคุณหญิงนะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะคุณหญิง อันนี้ก็กัดสีชมพูนะคะอันนี้คือหวานมากค่ะบัวแก้วนะคะสีชมพูหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นไม้ใบกลมนะคะ อันนี้ลูกไม้ของหนูเองนะคะที่หนูเคยให้ดูอันนี้จะเป็นอีกชนิดหนึ่งที่เป็นใบไทยแล้วก็มีจุดขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ ทรัพย์เศรษฐีวันนี้ใครรออยู่มีทรัพย์เศรษฐีมาแบ่งด้วยนะคะ อันนี้ซูสีไซเฮานะคะ ก็จะเป็นโทนแดงสวยเลยนะคะ เป็นไม้เก่าอันนี้ได้สองต้นคู่ด้วยนะคะใครสนใจต้นนี้ขออยู่ที่เจ็ดสิบนะคะซูสีไทเฮาอันนี้เป็นนินไอยรานะคะ ต้นละหกสิบบาท สะโพกใบเขาจะกว้างๆนะคะนินไอยรา อันนี้สุโขทัยนะคะ เป็นสุโขทัยสองใบยาวนะคะ ได้สามหน่อเลยค่ะกระถางนี้คุ้มมากขออยู่ที่แปดสิบนะคะสุโขทัยสองไก่อมรินทร์นะคะต้นนี้ขออยู่ที่ เก้าสิบบาทนะคะไก่อมรินทร์ กัดสีแล้วนะคะองคุลีมานนะคะต้นนี้ขออยู่ที่แปดสิบนะคะกัดสีแล้วแล้วก็เขาจะเป็นไม้ใบหนาใบแข็งนะคะองคุลีมาน อันนี้พญามัจจุราชนะคะต้นละหกสิบบาท ใบแข็งนะคะโทนจะเป็นไม้โทนเข้มนะคะเศรษฐีสุพรรณค่ะต้นนี้ ใหญ่แล้วนะคะต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะเศรษฐีสุพรรณ นี้ใบผิวสวยมากเหมือนนางผิวเลยแต่ไม่ใช่นะคะเป็นไม้เก่าแล้วกระถางนี้ได้สองต้นเลยค่ะ นี่ โทนสีออกแดงๆชมพูชมพูนะคะอันนี้หนูให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะบอนเก่านะคะไม่มีชื่อค่ะมีความคล้ายนางผิวอันนี้มหาราชนะคะมหาราชจะเป็นไม้เก่าบอนป้ายนะคะ นี่ป้ายสวยๆเลยแจ่มมากแล้วก็ก้านเขาจะออกแดงและเลือด้วยนะคะต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะมหาราชเนี่ยค่ะอันนี้เจอกุมภกันมาหนึ่งต้นค่ะอยู่กับ My Love นะคะต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบได้ My Love ด้วยได้กุมภกันด้วยนะคะนี่ยักษ์ปักหลันแผงนะคะขออยู่ที่หกสิบนะคะก็จะได้สองหน่อแล้วก็เป็นไม้หัวนะคะต้นเบ้อเร่อเลยกุมภกันเจออีกต้นหนึ่งอันนี้เป็นต้นสองต้นคู่นะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะกุมภกันสวยมากอันนี้ตกพุ่มดีนะคะสามารถเข้าไปรับชมคลิปต้นแม่ได้นะคะสำหรับพันนี้อันนี้ก็เป็นกอมาเลยค่ะม้ากันทกะนะคะ อยู่ในตับพุทธประวัตินะคะจะเป็นม้ากันทกะอันนี้เขาจะออกสีเดี๋ยวเขาจะกัดสีนะคะเริ่มกัดมาแล้วนะคะ นี่อันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะกอนี้คุ้มมากนะคะเป็นไม้หัวแตกหน่อดีเลยนางเสือดาวนะคะเม็ดจะเยอะๆจุดทั่วๆเลยนะคะอันนี้ให้ไปห้าสิบนะคะนางเสือดาว อันนี้จะเป็นมังกรทองนะคะ นี่สวยมังกรทองอันนี้มีแข้งด้วยนะคะขออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะมังกรทอง สีแดงนะคะอันนี้จะเป็นนกน้อยนำโชคนะคะ นี่ตามสไตล์เขาเลยใบผิวนะคะอันนี้ขออยู่ที่แปดสิบนะคะต้นนี้นกน้อยนำโชคใบจะผิวๆดกๆนะคะอ่าเพชรจินดานะคะต้นนี้ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ จะมีหูใต้ใบนะคะสำหรับไม้พันธุ์นี้หูจะเยอะค่ะสุนทรภู่นะคะ นี่อันนี้ได้สามหน่อเลยเป็นฟอร์มกอเลยนะคะเนี่ย สวยมากอันนี้ขออยู่ที่ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะสุนทรภู่เดี๋ยวหนูพาไปชมตอนกัดเต็มๆด้วยนะคะอ่าอันนี้ไม้เก่าหายากแล้วค่ะชื่อว่าล่มโพนะคะ หาดูยากแล้วอันนี้สวยมากแล้วก็เหมือนใบโพเลยจะเป็นเหมือนใบรูปหัวใจนะคะกัดสีแล้วด้วยอันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาทนะคะชื่อล่มโพนะคะมหาพลนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่เก้าสิบนะคะมหาพลอันนี้จะเป็นกัดสีนะคะ ลายใบเริ่มขึ้นแล้วนะคะนี่อันนี้ลูกไม้ผสมสาววาลินค่ะลายสวยมากแล้วก็เด่นนะคะอันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไก่ทองนะคะอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบนะคะไก่ทองเฉยๆนะคะเขาก็จะเป็นไม้ ตับเดียวโทนสีคล้ายๆกับพวกพญาพันวังเท้าพันตานะคะอันนี้ชื่อไก่ทองนะคะต้นละห้าสิบบาทอันนี้ยักษ์ปักลันนะคะต้นนี้หนูขออยู่ที่แปดสิบนะคะก็จะป้ายมาแล้วนะคะสำหรับต้นนี้ ยักษ์ปักลันตับรามเกียรติ์นะคะ นี่อยู่ข้างๆต้นแม่อยู่แถวนี้พอดีค่ะ นี่นะคะ อันนี้พรหมฤาษีนะคะข้างกันนี่อันนั้นจองถนนนะคะหนุมานนะคะจองถนน สวยมาก อันนี้นพศูนย์นะคะขออยู่ที่ต้นละสามสิบห้านะคะนพศูนย์อันนี้เป็นชายชนนะคะฟอร์มนี้ขออยู่ที่หกสิบนะคะก็ป้ายมาแล้วนะคะอันนี้เท้ารำไพนะคะ นี่อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะป้ายแจ่มมากเลยนะคะ อันนี้จบพระนครนะคะด้านล่างจะเป็นลูกไม้สีชมพูค่ะ นี่อันนี้ขอแปดสิบนะคะจบพระนครอยู่ตับเทวดาเสาเรือนนะคะอันนี้รักเธอเสมอแบบป้ายนะคะต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะฟอร์มเขาจะเป็นฟอร์มเตี้ยๆนะคะอันนี้เป็นม้าสีหมอกนะคะสีโทนเขาจะแบบว่าแปลกตาหน่อยนะคะ นี่ โทนจะแปลกกว่าต้นอื่นนะคะต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะสำหรับม้าสีหมอกนะคะอันนี้พันดาวนะคะพันดาวต้นนี้ขอหกสิบนะคะพันดาวเนี่ยเวลาโตขึ้นเม็ดแดงๆจะเยอะนะคะเป็นจุดทั่วใบเลยนางสุชาดาต้นนี้เป็นต้นเดี่ยวนะคะหนูขออยู่ที่ห้าสิบนะคะนางสุชาดาก็จะเป็นหนึ่งในตับพุทธประวัตินะคะเขาจะเป็นไม้ ออกเปอะเปอะชมพูชมพูมาหน่อยนะคะเปิดชมพูขาวอันนี้ใบใหญ่สวยเลยชื่อว่าราตรีประดับดาวนะคะพื้นเข้มๆเม็ดสว่างนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะราตรีประดับดาวนะคะสวยมากอันนี้เป็นลูกไม้ของหนูเองนะคะสีก็จะออกเป็นเข้มๆแล้วก็เม็ดชมพูนี่ค่ะ กำลังออกดอกนะคะต้นนี้ขออยู่ที่แปดสิบนะคะใบไทยนะคะใบจะใหญ่ๆเลยอันนี้เป็นสิวาลัยนะคะสิวาลัย นี่อันนี้ให้ไปอยู่ที่แปดสิบนะคะสิวาลัยนะคะอันนี้เป็นนกวายุพักนะคะที่พาไปชมมาเมื่อกี้นะคะต้นคลิปเลยขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะกระถางนี้มีสามหน่อด้วยกันเลยนะคะนกวายุพักนะคะอันนี้เพชรเจ็ดสีนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะต้นนี้ ลายสวยเลยนะคะฟอร์มหนึ่งต้นนะคะในกระถางนี้อันนี้นางเกานะคะนางเกาสุริยา อยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบนะคะนางเกาเขาจะกัดเป็นนะคะพื้นชมพูนะคะเวลาโตขึ้นอันนี้พลอยชมพูนะคะไม้โทนเข้ม อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบนะคะพลอยชมพูเม็ดเขาจะมีทั่วใบเลยนะคะอันนี้ได้ไก่ฟ้าพญาลอกับลูกไม้ไก่นะคะสีชมพู สวยมากเลยทรงใบคล้ายกันนะคะแล้วก็คนละโทนสีอยู่ในกระถางเดียวกันอันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ไก่ฟ้าพญาลอกับลูกไม้ไก่ชมพูค่ะ อันนี้สวยมากค่ะเรียกทรัพย์นะคะ นี่ต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะจะเป็นใบกลมนะคะ อันนี้เป็นสองต้นคู่ค่ะชื่อว่าพญาสุรเสนนะคะพญาสุรเสนอันนี้ขออยู่ที่เจ็ดสิบนะคะก็จะเป็นไม้ใบยาวนะคะสำหรับพญาสุรเสนกัดเม็ดกัดสีมาแล้วนะคะอันนี้ขวัญสิริแบบไม่ป้ายนะคะต้นนี้ให้ไปหกสิบนะคะ ขวัญสิรินะคะ อันนี้ต่อไปอันนี้เป็นลูกไม้หนูขอเรียกว่าลูกไม้สีลุ้งแล้วกันนะคะสีสวยมากออกเปิดด้วยขออยู่ที่ต้นนี้ให้ไปอยู่ที่ เก้าสิบนะคะลูกไม้สีลุ้งนะคะอันนี้ทุ่งบางพีนะคะทุ่งบางพี มีแข้งด้วยนะคะอันนี้ขอหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับทุ่งบางพีนะคะ ค่ะเส้นใบเขาสวยนะคะเส้นใบชัดอันนี้ก็จะเป็น อ่าหอกสตะโลหะนะคะหอกสตะโลหะให้ไปอยู่ที่ต้นละ อ่าต้นนี้ขอแปดสิบบาทนะคะทรงสวยมากแล้วก็กัดสีแล้วนะคะพื้นจะออกส้มๆแดงๆนะคะหอกสัตตะโลหะนะคะนี่หงดารุณจะอยู่กับลูกไม้นะคะโทนสีสวยมากเลยอันนี้ก็ให้ไปอยู่ที่คู่นี้อยู่ที่แปดสิบนะคะเผื่อใครชอบเป็นหงดารุณกับลูกไม้ค่ะหงดารุณเป็นใบยาวนะคะอันนี้ยักษ์ค่ะกูเปลันนะคะยักษ์กูเปลันอันนี้ขออยู่ที่เจ็ดสิบนะคะยักษ์กูเปลันเสน่ห์ดารานะคะต้นนี้ให้ไปเจ็ดสิบบาทนะคะเม็ดเขาจะเป็นเม็ดแดงๆทั่วเลยนะคะสำหรับเสน่ห์ดารา อันนี้เป็นโทนแดงค่ะเพชรมณฑลนะคะอันนี้ขออยู่ที่หกสิบนะคะหกสิบเพชรมณฑลนะคะอันนี้ลูกไม้ค่ะเบอร์ห้านะคะต้นนี้ขอหกสิบนะคะสีสวยเม็ดแดงก็จะเป็นเม็ดแดงใหญ่ๆหน่อยนะคะสาวโพธารามนะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้กัดโทนขาวนะคะ นี่อันนี้ขออยู่ที่แปดสิบนะคะเป็นตับสาวนะคะไม้กัดสีอันนี้พญาพานทองนะคะขออยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบนะคะใบจะกว้างค่ะสำหรับพญาพานทองอันนี้ฤาษีนี่ค่ะ มงคลนะคะอันนี้คือฤาษีมงคลสีหวานมากนะคะขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะแล้วดูเส้นใบทรงใบเขานะคะ นี่ใครชอบนะคะขออยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะคังจินดานะคะมีพี่หลายท่าน ชื่นชอบเลยนะคะเขาจะเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยค่ะต้นไม่โตนะคะต้นเล็กๆเลยอันเนี้ยเป็นสายพันธุ์เขานะคะแตกหน่อดีค่ะอันนี้ขอหกสิบนะคะชื่อว่าคังจินดาอันนี้เป็นพิกุลทองนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ ให้ไปเก้าสิบนะคะพิกุลทองนะคะไม้เก่าค่ะอันนี้ นี่อันนี้ก็ไม้เก่าค่ะไม่มีชื่ออยู่กับดาวเพียงดินนะคะสีชมพูสวยมากเลยนี่นะคะอันนี้ขออยู่ที่แปดสิบนะคะ นี่นะคะเอาไปทำพุ่มทำกอได้มันเป็นกอมาอยู่แล้วนะคะพวกไม้หัวเนี่ยมันแข็งแรงนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะบางอันก็จะมีหน่อมาแล้วด้วยนะคะอันนี้จะเป็นพระโมคคัลลานะนะคะ กัดสีแล้วด้วยนี่นะคะอยู่กับนางไหมนะคะนี่ โอ้โหคุ้มมากเลยกระถางนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ นี่ไม่มีชื่อเลยแล้วมีหลายแบบนะคะในกระถางนี้มีใบเรียวยาวด้วยนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ห้าสิบนะคะห้าสิบลูกไม้นะคะเป็นฟอร์มกอมาเลยนะคะ นี่ขอเป็น รหัสเบอร์หนึ่งแล้วกันนะคะต่อไปอันนี้เป็นชมพูพานคลองเมืองนะคะไม้เก่าในตับรามเกียรติ์นะคะมีสามหน่อด้วยกันเลยนะคะคุ้มมากกอนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะชมพูพานคลองเมืองเขาเป็นไม้ที่ใบกว้างนะคะเป็นตัวโบราณนะคะเขาจะมีอีกตัวหนึ่งแต่ว่าชื่อจะชื่อคนละอันกันนะคะ นี่ อันนี้ชมพูพานคลองเมืองนะคะใครเก็บสะสมไม้เก่านะคะตัวนี้ก็แนะนำนะคะอันนี้จะเป็นรัตนสินนะคะรัตนสิน อ่าอันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ เก้าสิบบาทนะคะรัตนสินจะเป็นไม้ตระกูลเดียวกับชายชนนะคะเขาจะเป็นไม้ตับเดียวกันอ่าอันนี้ก็เป็นตับถนนนะคะราชดำเนินให้ไปอยู่ที่ อันนี้ขอห้าสิบบาทนะคะ ราชดำเนินจะเป็นไม้ใบยาวนะคะ อันนี้จะเป็นหมอยอดเดชนะคะ ฟอร์มนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ใบแข็งแล้วก็เม็ดกัดชมพูแล้วนะคะ หน้าใบเขาจะเป็นพื้นชมพู อันนี้จะเป็นศิลานักปราชญ์นะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่เนี่ยค่ะด่างสวยเลย อันนี้ขอหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ศิลานักปราชญ์พร้อมหน่อด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นพระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์ขออยู่ที่ต้นละแปดสิบบาทนะคะ พระนารายณ์ก็จะเป็นโทนแดงขอบเขียวนะคะ สีสวยเลย อันนี้นายมั่นปืนยาวนะคะ อันนี้ขอหนึ่งร้อยบาทนะคะ กัดสีแล้วนะคะ อันนี้มีสองหน่อด้วยกันเลยในกระถางนี้นะคะ นายมั่นปืนยาวพอกัดแล้วเส้นเขาจะชัดนะคะ อันนี้จะเป็นเศรษฐีเมืองพิจิตรนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะ เป็นต้นเดี่ยว ใบยาวนะคะ อันนี้เป็นสาวเมืองสิงห์นะคะ สาวเมืองสิงห์กัดชมพูค่ะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบนะคะ สาวเมืองสิงห์ อันนี้ก็จะเป็นนางจามเทวีนะคะ นางจาม แดงใบกว้างเลยนะคะ อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ต้นละหกสิบนะคะ นางจามเทวี ใบจะใหญ่นะคะอันนี้โตใบใหญ่มาก บัวสวรรค์ค่ะ อันนี้จะป้ายนะคะ ถ้าบัวสวรรค์ป้าย นี่ อันนี้ขออยู่ที่ เก้าสิบนะคะ บัวสวรรค์ไม้ฟอร์มเตี้ยๆพุ่มๆนะคะ อันนี้ขุนไก่นะคะ ป้ายเขียว อันนี้ให้ไปอยู่ที่แปดสิบนะคะสำหรับขุนไก่ เนี่ยค่ะ เขาก็จะป้ายแล้วข้างในก็จะเป็นออกชมพูนะคะ กาบตีเพชรนะคะ อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นไม้กาบ ชื่อตีเพชรนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนก็สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะ โทรหาหนูได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ นี่อันนี้บอนเก่าอันนี้ก็สวยนะคะ ใบผิวเลย นะคะ สีชมพูนะคะ